อเด็คโก้เปิดตัวคู่มืออัตราเงินเดือนปี หกเจ็ด กว่า เก้าร้อย ตำแหน่งในไทย พร้อมผลสำเร็จ Salary and Work Trend จากคนทำงานกว่า สองพันสี่ร้อย คนทั่วประเทศ แนะองค์กรปรับโครงสร้างให้คล่องตัวและเน้นดึงดูดและรักษาพนักงาน ด้วยนโยบาย Remote Hybrid Work และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง โดยบริษัท อเด็คโก้ ประเทศไทย เอช อาร์ Solution Provider ผู้นำระดับโลกด้านการให้บริการทรัพยากรบุคคลแบบครบวงจร ได้เปิดตัว อเด็คโก้ Thailand Salary Guide หรือคู่มืออัตราเงินเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยในปีนี้นอกจากจะมีข้อมูลอัตราเงินเดือนของพนักงานตำแหน่งต่างๆในประเทศไทยกว่า เก้าร้อย ตำแหน่งแล้ว ยังมาพร้อมกับผลสำรวจความคิดเห็นของคนไทยทั่วประเทศกว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คน เกี่ยวกับความพึงพอใจด้านเงินเดือน และสวัสดิการขององค์กรที่ตนเองสังกัด และความรู้สึกต่อเทรนด์การทำงานต่างๆในช่วงปีที่ผ่านมาด้วย
ค่ะวันนี้เราถือวันนี้เป็นวันที่ เจ็ด กุมภานะคะ Adecco ก็มีการ launch ตัวที่เป็นอัตราผลตอบแทนเงินเดือนของคนที่เป็นคนหางานในประเทศไทยนะคะ เป็นฐานข้อมูลที่เอาไว้สำหรับเป็น indicator ให้เห็นว่าเวลาที่คนหางานเนี่ยเขากำลังมองเงินเงินเดือนที่ประมาณไหน แล้วก็คนที่จะจ้างงานหรือบริษัทที่จะรับเขาไปเนี่ยจะมีอัตราการจ้างงานอยู่ประมาณเท่าไหร่ในแต่ละช่วงของประสบการณ์ในการทำงานและตำแหน่งงานที่มีอยู่ วันนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูลอันนี้เป็นลักษณะของ e-salary guide นะคะ ซึ่งเปิดให้ดาวน์โหลดได้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Adecco ได้ค่ะ คือในแง่ของผู้จ้างงานนะคะ เขาจะได้เห็นว่าในโลกของการจ้างงานวันนี้เนี่ยคือการมองหาผู้สมัครที่เป็นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น talent หรือผู้สมัครที่มีศักยภาพสูงใน industry ต่างๆ ที่เขาอยู่เนี่ยมันมันใครเป็นผู้กุมหัวใจในการกำหนดค่าทิศทางการค่าตอบแทน ถ้าเป็น talent แล้วเนี่ยเราเรียกว่า talent driven market นะคะเขาเป็นคนที่กำหนดในเรื่องของผลตอบแทนที่เขาอยากจะได้แล้วเขาอยากจะไปร่วมงานกับองค์กรนั้นๆ ถ้าหากว่าองค์กรอยากจะดึงดูดเขาไปให้ได้เนี่ยก็ต้องมั่นใจว่า offer ที่ทำให้เขาเนี่ยมันเป็น offer ที่ทำให้เขาอยากไปอยู่กับองค์กร หรือในทางกลับกันเนี่ยบริษัทที่มี talent อยู่ในมือแล้วเนี่ยไม่อยากให้เข้าไปที่อื่นเนี่ยก็ถามตัวเองว่าตัวเองให้เงินเดือนเนี่ยอยู่ใน market trend หรือเปล่า โอกาสที่จะสูญเสียเขาก็อาจจะมีขึ้น ซึ่งตอนนี้คนที่เป็น talent ในองค์กรเนี่ยต่อให้ไม่หางานนะคะ ก็จะมีคนมา approach เขาในการที่จะแนะนำงานใหม่ๆให้ จริงๆ เราไม่ได้เป็นคนปั้นตัวฐานเงินเดือนตัวนี้ขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการทำ survey หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ มันคือการมันเป็นฐานข้อมูลที่เกิดจากการที่เราเป็นตัวกลางระหว่างคนที่หางานนะคะกับบริษัทที่เขา เสนองานใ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 นหน่วยงานของเขาว่าฐานเงินเดือนที่ min max เท่าไหร่อะไรอย่างไงเนี่ยเรารวบรวมตรงนี้เข้ามาเพื่อให้สะท้อนให้เห็นภาพรวมทั้งตลาด มันจะทำให้ไม่ใช่บริษัทเดียวจะเห็นของตัวเองคนเดียวจะเห็นคนอื่นด้วยใน industry ต่างกันค่ะก็จะมีปีที่แล้วเราจับจับอยู่เรื่องหนึ่งที่จริงๆเทรนด์มันมาจากการเปลี่ยนแปลง มีการ rising มีการเพิ่มขึ้นของตำแหน่งงานทางด้าน ไอ ที ดิจิทัลอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทุกคนคงทราบอยู่ มีตำแหน่งงานหนึ่งเพียงแต่ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดต้องเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดต่อที่ Adecco อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งที่เรียกว่า Software Engineer เป็นหนึ่งในตำแหน่งงานที่ฮอตฮิตในช่วงนี้นะคะปีที่แล้วเนี่ยคนที่เป็นตำแหน่งงานทางด้านอายุงานศูนย์ถึงสามปีเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินเดือนที่เยอะที่สุดอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น อันนี้ก็ตกใจแล้วนะคะ แต่เป็น talent นะคะ เราพูดถึง talent ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็น software engineer เนี่ยจะได้เงินเดือนเท่านี้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า sector specialty เขาอยู่ตรงไหน skill set ของเขาเป็นแบบ rare skill set หาง่ายไหม demand supply มันมันใช่ไหม ถ้า demand มันเยอะมากแล้ว supply มันไม่มีเนี่ยค่าตัวจะสูง ปีที่แล้วเนี่ยสูงสุดประมาณแปดหมื่นนะคะ ปีนี้เนี่ยไปถึงแสนหนึ่ง สำหรับคนที่อายุงาน มากสุดถึง สาม ปีในสายงานนี้นะคะ เช่น Software Engineer นี่ก็คือตัวอย่างตัวอย่างเช่นนะคะ แล้วก็มีในสายงานของ sector ที่มันเป็น very fast growing เนื่องจากเรื่องของ aging population เนี่ยนะคะ อย่างเช่นสายงานทางด้าน healthcare เนี่ยตำแหน่งงานที่เป็นพวกของ medical director เนี่ยมีค่าเท่าๆกับตำแหน่ง ซี อี โอ ในบางบริษัทนะคะเงินเดือนไป ห้าแสน หกแสน หรือมากกว่านั้นได้ แล้วก็ทางด้านของตำแหน่งงานใหม่ๆ หรือที่เป็นเพราะว่าเป็นไปตามทิศทางของธุรกิจที่จะต้องทำในเรื่องปรับปรุงในเรื่องของ ไอ ที Technology นะคะ แล้วก็ Digital Platform ต่างๆเนี่ยทำให้มีตำแหน่งที่เรียกว่า Chief Technology Officer หรือว่า Chief Digital Officer นะคะตำแหน่ง C level เหล่านี้ก็เงินเดือนสูงนะคะ ห้าแสนถึงหกแสน นี่คือ maximum ที่เป็น maximum จนถึงมากกว่านั้นด้วยนะคะ ที่จะจ้างกันในตลาดแรงงานตอนนี้
อนาคตยังไงบ้างไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกกันในระดับโลกนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวเดี๋ยวอาจจะต้องกล่าวถึง Adecco Group บริษัท Adecco มี base อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ ซี อี โอ Adecco ที่อยู่ที่ประเทศสวิสเนี่ยก็เข้าไปร่วมประชุมใน World Economic Forum นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจหลายข้อเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็พูดถึงเรื่องว่า ตอนนี้ที่เราเห็นกันในเรื่องของการมีเกิดขึ้นในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ล่าสุดเราเห็นประสบเราได้มีประสบการณ์กันเองเลยว่ามาในรูปแบบไหนอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขาอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเริ่มต้น คนยังอาจจะยังรู้สึก amaze คือมีความตื่นตื่นตื่น เรียกว่าอะไรคะ มีความประหลาดใจหรือความ impress ในส่วนที่ความสามารถของมันในการที่เข้ามาช่วยเราทำงานทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ productivity เราดีขึ้นเนี่ย แล้วก็มี attitude ที่ดีๆกับมัน ก็ทำให้ช่วงนี้เขาเลยเรียกว่า honeymoon period ก่อนของการเข้ามาซึ่ง เอ ไอ ตัวเนี้ยในโลกการทำงาน แต่ว่าถ้ามองกันให้ในแง่ของ future workforce เนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องมองว่า job landscape เนี่ยมันจะ change นะคะ มันจะ change ค่อนข้างมากเลย มันจะทำให้มี job บาง job เนี่ยจะต้องถูกทำลาย แล้วก็เปลี่ยนเป็น job แบบใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นเป็นการ เรียกว่าอะไรอะ call out ให้ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยหันมามองเรื่อง upskill reskill ค่อนข้างมากขึ้นนะคะแล้วก็หันมาตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าหัวหน้าหรือว่าระดับ C level ของแต่ละหน่วยงานมีความพร้อมของการเข้าไปสู่จุดนี้ไหม ที่จะที่จะเปลี่ยนผ่านของการที่มีเรื่องของ เอ่อ เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในอนาคตแล้วเนี่ยมันจะมี job บางอันที่คนทำบาง job เอ ไอ ทำหรือบาง job ทำร่วมกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น landscape ที่เปลี่ยนไปค่ะ